เมื่อวานนี้นะครับ คุณโมวราวุธ วัฒนพานิชนะครับ อดีตคนรักเก่าของน้องเจเล่ที่มิสทิฟฟานี่ปี 2012 นะครับ ก็ได้หอบหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจสน.ดอนเมือง เพื่อดำเนินคดีกับน้องเจเล่ข้อหาทำร้ายร่างกาย พร้อมกับ ต้องการให้น้องเจเล่ออกมายอมรับว่าตัวเองเนี่ยมีพฤติกรรมก้าวร้าวชอบทำร้ายสัตว์ นะครับ โดยหลักฐานที่นำมาเผยแพร่ในครั้งนี้ก็มีคลิปเสียงที่เขาเนี่ยคุยกับน้องเจเล่นะครับส่วนประเด็นเรื่องอื่นๆเนี่ย ที่เขากล่าวหาน้องเจเล่ยังไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนนะครับ แล้วก็ฝ่ายชายพยายามบ่ายเบี่ยงไม่พูดถึงเรื่องเหล่านั้น
พูดแต่ว่า
พูดแต่ว่าอยากให้น้องมาขอโทษ ถ้าไม่มาขอโทษตัวเอง ก็ให้มาขอโทษน้องแมวที่ไปทำร้าย ไปฟังเสียงครับ
ไปฟังหน่อย
คนต่างทะเลาะกันครับ แต่ว่าครั้งแรกคือผลักกันไปผลักกันมา แล้วก็เจเล่ก็มาชกหน้าผมก่อน แล้วก็ตอนหลังก็คือเจเล่ก็เปิดกรงแมวเปอร์เซียออกมา แล้วก็เขวี้ยงแมวลงพื้น ซึ่งตรงนี้ทำให้ผมรับไม่ได้ ผมก็เลยกระชากตัวเขาแล้วก็ไป ลงบนเตียง แล้วก็ต่อสู้กัน
สิ่งที่พี่ต้องการคือต้องการให้เขายอมรับว่าเขาเป็นคนอารมณ์รุนแรงหรือว่าต้องการดำเนินคดีด้านทำร้ายร่างกายคะ
ผมต้องการให้เขายอมรับว่าเขาเป็นคนเขวี้ยงแมวผม สำหรับว่าเขาเขวี้ยงแมวผมเขา ชกผมก่อนแล้วก็เขวี้ยงแมวผมก่อน ซึ่งผมทนไม่ได้ เพราะว่าผมเป็นคนรักสัตว์ แมวตัวนี้เป็นแมวเกียรติประกวด ผมทนไม่ได้ถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นมา ขอโทษผมไม่ต้องขอโทษก็ได้แต่ขอให้ขอโทษแมว ผมไม่ได้เลิกกับเจเล่นะ ตอนนี้ผมก็ยังเป็นแฟนเจเล่อยู่ ผมไม่ใช่เป็นแฟนเก่าเจเล่ ผมไม่อยากถูกใครถูกสังคมมองว่าเป็นคนโกหก ผมอยากมองว่าเป็นผมพูดความจริงที่ผมต้องการคือ ผมต้องการให้เจเล่ได้รับการบำบัดอย่าง
ส่วนฝ่ายเจเล่ล่ะก็
ในขณะที่เราติดต่อสอบถามไป ทาง PR ของทิฟฟานี่นะครับก็ทราบว่าน้องเจเล่เตรียมเข้าพบตำรวจภายใน 3 วันนี้ เพื่อปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และยินดีที่จะเชิญตัวคุณแม่ของตัวเอง ขึ้นมานะครับ จากสมุยเพื่อมายืนยันพฤติกรรมว่าเขาก้าวร้าวจริงหรือเปล่า
นี่ไงฮะ นี่ก็บอกว่ามันเป็นการต่อสู้กันถูกทำร้ายก่อ่นอันนั้นก็ว่ากันไปนะฮะ
ใช
แหมมาขอโทษแมวเหรอก็